ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่ วันนี้นะฮะเราได้ มาเที่ยวชมนะครับทุ่งดอกบัวตองบานนะครับที่ดอยแม่อูคออำเภอขุนยวมนะครับก็ เป็นนะครับดอกบัวตองนะครับที่เหลืองอร่าม ก็ฝากนะครับว่าท่านไหนนะครับที่ จะ เข้ามานะฮะก็ มา แวะนะฮะชม ทุ่งบัวตองได้เลยนะฮะก็สวยงามมากนะครับ ก็ฝากนิดหนึ่งนะครับในการเดินทางนะครับก็ จะ ให้ระมัดระวังนะครับในเรื่องการใช้รถการใช้ถนนกันนิดหนึ่งนะครับมาถึง ทุ่งบัวตองแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับก็จะ เหลืองอร่ามนะครับไปด้วยทุ่งบัวตองนะครับสวยงาม เราก็เข้าไปนะครับ หาที่จอดรถกันหลังจากที่จอด หาที่จอดรถได้แล้วก็ ไปนะฮะเก็บบรรยากาศนะครับภาพสวยๆนะครับลานทุ่งบัวตองกันได้เลยนะครับ พอขึ้นมาเสร็จนะครับก็มาถ่ายรูปนะฮะ ขึ้นมาตรงลานนะฮะเราทาง ทุ่งบัวตองนะครับก็จะมี จุดนะฮะชมวิวนะครับหรือเก็บภาพสวยๆนะฮะของ ลานทุ่งบัวตองนะครับได้ ก็เป็นนะครับ ลานทุ่งบัวตองที่สวยงาม ค่อนข้างสวยงามนะครับบานสะพรั่งเหลืองอร่ามนะครับ ก็ เอฟ ซี นะฮะท่านไหนนะครับที่จะมานะฮะก็สามารถมานะฮะ ชมนะครับลานทุ่งบัวตอง ก็น่าจะ อยู่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะฮะก็บานเต็มที่นะครับหลังจาก สิ้นนะครับเดือนพฤศจิกาไปนะครับก็ จะเริ่มนะครับโรยนะฮะดังนั้นในช่วงของเดือนพฤศจิกาสามารถเข้ามาแวะนะครับแวะ ชมลานนะครับทุ่งบัวตองกันนะครับมาเก็บภาพสวยๆนะครับ คลิปนี้นะครับทาง พาเที่ยวนะครับก็คือเราเที่ยวด้วยกันกับ ลุงพงศ์นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศการ ชมทุ่งบัวตองสวยๆนะครับฝากให้กับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตาม ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับมากแล้วก็ภาพนะครับก็จะเป็นนะครับ ภาพที่ชัดนะครับชัดมากๆด้วยนะครับเพราะ ระบบการ การถ่ายนะครับก็เป็น สี่ เค นะครับก็ มาดูนะฮะ ก็จะมีบรรยากาศนะครับวิวนะครับเรามา ในเรื่องของการชมวิวนะครับจากการชมวิวนะครับแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศ สวยๆนะฮะ ไปฝาก ให้กับ เพื่อนๆนะครับที่ไม่ได้มีโอกาส แวะมา ก็สามารถท่านไหนนะครับที่มีโอกาสแล้วก็แวะมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับก็ได้เลยนะครับที่ ทุ่งบัวตองบานนะครับที่ ดอยแม่อูคอนะครับอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อท่านเข้ามาแล้วนะครับท่านจะไม่ผิดหวังนะครับกับบรรยากาศนะครับลานนะครับทุ่งบัวตองที่สวยงามนะครับสวยงามมากๆนะครับ ตัวผมเองก็ได้ มีโอกาสนะครับเก็บภาพบรรยากาศมา ก็วันนี้ก็วันที่ผมขึ้นมาก็วันที่สิบสี่นะครับเดือนพฤศจิกา ก็น่าจะประมาณสิ้นเดือนนะครับน่าจะเริ่ม โรยนะครับดังนั้นในช่วงนี้นะครับท่านไหนนะครับที่มีโอกาสก็เชิญชวนนะครับเข้ามานะครับ ก็ขอนะครับฝากนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งให้เป็นกำลังใจให้กับ เราเที่ยวด้วยกันกับลุงพงษ์ด้วยนะครับสวัสดีครับ